สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับช่อง เจ๊ฟิล์ม เอ วา Channel เหมือนเดิมนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคลิปรีวิวบ้านกันนะ บ้านหลังนี้ก็คือยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แต่เราเนี่ยเราน่ะก็จะไปพาไปเยี่ยมชมกันก่อนเลย เราสร้างตั้งแต่ตอนบ่ายๆ ตอนนี้ก็คือประมาณกี่ทุ่มแล้ววะ น่าจะประมาณจะสองทุ่มแล้วนะคะทุกคน บ้านนี้ก็คือเราตั้งใจสร้างมากๆเลยนะคะทุกคน เราก็จะไปดูบ้านของเรากันเลยเนาะ บ้านของเราอยู่ไหนเนาะ บ้านของเราจะอยู่ที่ริมทะเลนะ ริมทะเลข้างล่างใช่ไหม ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้ อุ้ยเรายังไม่ได้กดอันนี้เลยอะ เรายังไม่ได้กดบันทึกปะ แล้วกดบันทึกแล้ว Item Edit Item Prop กดตรงนี้แล้วก็จะไปที่ เอ่อ นี่เราสร้างมาหลายหลังมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือบ้านริมทะเล นี่เลย จะเป็นบ้านริมทะเลที่แบบสร้างนานไหมเห็นไหม ก็จะให้ดูโครงบ้านคร่าวๆกันก่อน เราจะทำแบบ สามดี อะ มุมมอง สามดี เข้ามาในเมนู กดอันท้าย กดตรงนี้ ถ้าใครยังไม่รู้นะว่ากดตรงไหนให้เรากดตรงนี้ กดตรงนี้นะ หรือแต่ถ้าถ้าคนเข้ามาจะอยู่ที่ แต่ถ้า แต่ถ้าทุกคนเข้ามา มันจะอยู่ที่หน้านี้นะคะทุกคน มันจะอยู่ที่หน้านี้ แต่ถ้าเรากดตรงนี้ มันจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้แล้วเราก็กดตรงนี้ ก็จะเป็นมุมมอง สามดี กดกระบาดนะ ก็คือแบบเสียงเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่มาดูโครงบ้านกันก่อน บ้านสวยใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือแบบเพิ่งสร้างเลยนะทุกคน แบบเราเป็นมือใหม่นะคะทุกคน ตั้งแต่แรกอะบ้านหลังแรกอะเละตุ้มเป๊ะมากๆเลยนะคะทุกคน ที่เป็นบ้านหลังคาสามเหลี่ยมอะไรสักอย่างนี้แหละ เออบ้านที่เป็นบ้านขาวดำอะอย่างแบบเบี้ยวเละมากๆเลยนะคะ แต่คราวนี้เราจัดเรียงของแล้วก็ไปเรียนรู้ในการเล่นเกมซากุระเพิ่มขึ้นแล้วนะ ก็ที่หน้าประตูกันเลยนะ หน้าประตู หน้าประตู กดที่เมนูนะ Item Edit กดกระบะตรงนี้ ก็จะได้เป็นมุมมองแบบเดิมเมื่อเราเข้ามาในบ้านแล้วนะคะทุกคน บ้านจะอลังการดูรกๆนิดนึง เข้ามาก็จะมีเป็นรั้ว อันนี้คือสระว่ายน้ำที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะทุกคน แต่ที่จริงตรงนั้นจะทำเป็นน้ำพุแต่ขี้เกียจทำเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาทำต่อแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพุเนาะ เป็นน้ำพุแบบน้ำพุชมพูขาว อันนี้ก็เป็นแบบบ้านออกชมพูขาวเหมือนกัน เราก็จะมาทำคลิปรีวิวบ้านคลิปนี้คลิปเดียวเลยเนาะ นี่เข้ามาก็จะเป็นแบบอะไรวะ ชั้นรองเท้า แล้วก็เป็นที่นอนอาบแดดขาวชมพูแล้วก็มีโต๊ะวางน้ำ ตรงเนี้ย create มากๆเลยนะคะทุกคน ตรงเนี้ยก็ค่อนข้างทำนานหน่อย อุ้ยลมเดียวอ่ะ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้ามาซ่อมใหม่แล้วกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งแบบโต๊ะนั่งชิลๆดูวิว แบบดูรถผ่านไปผ่านมาอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับโคมไฟอันนี้ ห้องครัวนี่ก็คือโคมไฟยาวมากเลยนะ เป็นแบบโคมไฟเกือบถึงโต๊ะแล้วอะ ดีนะที่เราไม่ทำยาวเกินไป มันจะเป็นแบบโต๊ะแบบนี้เลย โต๊ะน่ารัก แต่ตัวจะทะลุโต๊ะหน่อย เป็นโคมไฟแบบนี้นะ ก็อาจจะขออภัยนิดนึง อาจจะมีการแจ้งเตือนหน่อยนะ เราเล่นในโทรศัพท์เด้อ นี่ห้องนี้ก็สวยนะ ทางนี้ห้องนี้ก็คือแบบชั้นล่างก็คือเสร็จหมดแล้ว แต่ชั้นบนยังไม่เสร็จนะ แต่แค่โครง แต่โครงบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมีเป็นแบบหนังสือเหมือนแบบเรียนออนไลน์อะไรวันเนี้ย ตรงนี้ก็คือแบบห้องครัว อีตรงข้างล่างเนี่ยสร้างนานมากๆเลยนะ ตรงที่มันเป็นตุ่มๆอ่ะ อืม มันก็จะเป็นเตาแก๊ส แต่ตรงนี้เราขี้เกียจทำต่อนะคะทุกคน จะทำเป็นซิงค์ด้วย แต่ยังไม่ทำนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าทำยาก เลยทำแบบนี้ไปก่อน นี่ตรงนี้เราลืมรีวิว ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นแบบโต๊ะดูหนัง แบบดูหนัง ดูหวยอะไรประมาณนี้ เออ เมื่อขึ้นมาชั้นสองก็จะเจอโต๊ะดูวิวแบบนี้ เป็นโต๊ะดูวิวแบบนี้นะ แบบเห็นวิวทะเลสวยมาก มีต้นไม้อยู่หนึ่งอัน เป็นโต๊ะแบบกินกาแฟ บอกแล้วชั้นบนน่ะ ชั้นบนก็คือยังไม่เสร็จนะ ยังไม่มีกำแพง ยังไม่เสร็จ แต่เราจะพาไปดูตรงนี้นี่ ห้องน้ำ สวยไหมเนาะ สวยนะคะทุกคน โดยเฉพาะตรงนี้สร้างนานเลย จะเป็นกระจก แล้วก็เป็นแบบ เป็นลิ้นชัก เป็นแบบพวกอ่างน้ำ อ่างล้างหน้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีพวกนี่อาบน้ำได้ด้วย แล้วก็มีแชมพู แชมพูซันซิลซัมซุงอะไรก็ใช้ไป ตรงนี้ก็คือตรงนี้เราจะทำเป็นห้องนอน เดี๋ยวเราจะมาทำต่อ ตรงนี้ก็เป็นแบบที่ดูวิวแบบวิวดอกไม้ เป็นแบบวิวสวยๆ และจุดสุดท้ายก็คือ นี่ เป็นแบบ นั่งดูวิว ตื่นมาแบบอยากนั่งดูวิว อยากแบบเช้าเช้าอยากดูตอนเช้าเช้าอะไรมานี้ก็แบบ วิก็มาดูได้เลยนะ คลิปนี้จะรีวิวบ้านทั้งหมดเลยนะคะทุกคน อาจจะมีบางหลังที่ไม่ใช่บ้านนะ เมนู Item Edit Item Prop แล้วก็กดไปที่ว่าที่บ้านต่อนะคะทุกคนบ้านนี้ยังไม่เสร็จนะ แล้วก็จะพาไปดูบ้านนี้ก่อน บ้านนี้ยังไม่เสร็จ นี่บ้านนี้ก็คือแบบอยู่บนหลังคานะคะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นบ้านอย่างเงี้ยยังไม่เสร็จนะ มันแบบราวตากพรมราวตากผ้า เครื่องซักผ้าอะไรประมาณนี้ นี่ข้างในจะดูไม่มีอะไรอุ้ยบันได อันนี้เราสร้างเอง แบบมันก็จะแบบพอเราตั้งมันก็จะทะลุแล้วเราก็สามารถขึ้นไปด้านบนได้แบบนี้ อันนี้ก็คือยังไม่เสร็จ เออยังไม่เสร็จจริงๆนะคะทุกคนยังไม่เสร็จแต่ก็พอดูได้นะทุกคนจะเป็นแบบ เป็นห้องเล็กๆอ่ะ อืมยังไม่เสร็จจริงๆ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตู้เสื้อผ้า นี่ตู้เสื้อผ้าสวยมากๆ เปิดได้ด้วย มีเป็นกระจกแล้วก็แบบโต๊ะเรียนออนไลน์อะไรประมาณนี้ นี่เราก็สามารถจดได้ จดทำจดงานทำงานอะไรประมาณนี้ ก็มีโต๊ะนั่งเล่นโต๊ะดูวิวโต๊ะแบบ ให้เราแบบ มานั่งคุยกันมานั่งเมาส์เมาส์มอยอะไรประมาณเนี้ย และตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเป็นแบบโซนนั่งเล่นอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นกระถางต้นไม้ตรงนี้สองอัน ก็คือบ้านหลังนี้ก็คือแบบ ไม่ใช่บ้านนี่เป็นแบบห้องต่อเติมแล้วกัน ห้องนี้ก็คือแบบยังไม่ดีนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่ดีนะ มันไม่ดีตรงไหนเราคิดเราก็คิดว่ามันดีนะ เราลืมทำห้องครัวทำห้องน้ำโอเค Item Edit เมนู Item Edit Item ไปดูบ้านหลังต่อไป อันนี้จะเป็นบ้านขาวชมพู อันนี้ก็คือสร้างนานเวอร์ บอกเลยว่าอันนี้สร้างนานมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นบ้านสามชั้นเว้ยทุกคน นี่จะเป็นบ้านสามชั้น แต่อาจจะเละๆนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าแบบ นี่เลยทุกคนมาดูโครงบ้านก่อนนี่ก็คือเสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็คือเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคน ก็คือเสร็จหมดแล้วเด้อ สวยมากจ้า ว้าว สวยมากๆเลยอ่ะทุกคน ดูสิเป็นแบบบ้านสองชั้นมีหนึ่ง สอง สาม หรือสี่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าตรงนี้จะทำเป็นโคมไฟยักษ์แบบสวยๆแล้ววันนี้ นี่เลยเนาะ แบบสวยมากๆเลย ก็กดตรงนี้เนาะ โอเค เราก็จะไปดูในบ้านกัน เมื่อเราเข้ามาตรงหน้าบ้านเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบอะไรวะ พื้นหัวใจ เป็นหินหัวใจ มีพรม มีแบบราวกั้นแบบนี้ มีรูปภาพด้วยนะ แล้วก็มีแบบห้องนั่งเล่น อันนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งอ่ะ อุ้ยหมอนตรงนี้หายไปไหนอ่ะ เราจะวางสองอันตรงนี้นะ แต่เนี่ยที่เป็นโซฟาสองอันตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย อันนี้หนึ่งอัน อันนี้สองอัน เป็นหมอนอะไรประมาณเนี้ย เออ มันหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ย อันนี้ก็เปลี่ยนกัน อันเนี้ยทองคำอ่ะ มันต้องเป็นทองคำแต่กลายเป็นเงินเฉยเลย นี่เลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นห้องครัวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้เรายังไม่ได้ใส่เลยนะ เราค่อยมาแก้ใส่ใหม่ นี่เลยนะคะทุกคน นี่เป็นจะเป็นซิงค์ล้างจานอย่างเงี้ย สวยใช่ไหมล่ะ แบบเตากงเตาแก๊ส แต่ตู้นี้จะทำดูไม่ละเอียด แต่อันนั้นจะทำละเอียดกว่านะ เพราะว่าอันนี้มันจะขี้เกียจหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่ง นั่ง นั่งกินข้าวแบบเล็กๆจิ๋วๆมินิมอล ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่อาบน้ำนะ แชมพูก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็หยิบเอา แบบบันได นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ตรงนี้จะดูโล่งๆ เป็นห้องโล่งๆหน่อย ตรงนี้ไม่มีห้อง ไม่มีตู้เสื้อผ้านะ ขี้เกียจทำ เออ ขี้เกียจทำ เป็นแบบเข้าไปนอนได้ ก็มีแบบชั้นวางของ แล้วก็มีโคมไฟ มีรูปภาพอันนี้ด้วย ตรงนี้ก็คือเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบยังไงวะ ระเบียงอะ แต่ที่จริงมันมีกระถางต้นไม้ตรงนี้สองอันเห็นปะ มันจะเป็นกระถางต้นไม้ตรงนี้สองอันเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งอะ อยู่ตรงกลางอะ ไว้นั่งได้เนาะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งเร็ววันนี้ เออ เป็นโต๊ะนั่ง โต๊ะนั่ง เออ เป็นโต๊ะนั่งนั่นแหละ แล้วมันก็จะเป็นแบบที่นอน เป็นลิ้นชัก เออ มันก็เป็นทางออกอีกหนึ่งทาง โอ้ย ต้องกระโดดอีกแล้ว อุ้ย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  จะตก จะตก อุ้ย มันจะตกอะ มันจะตก โอเค ไม่ตก ไม่ตก โอเค แล้วก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือแบบชั้นสามเลยนะ เอาหายอีกแล้ว ของหาย ตรงเนี้ย มันจะมีเป็นแบบ เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะดูหนัง เป็นโต๊ะดูทีวีเร็วมันเนี้ย เออ อันนี้ก็จะเป็นห้องอีกหนึ่งห้อง เป็นแบบมีโต๊ะทำงาน ตรงนี้ก็จะเป็นไม่มีระเบียงนะคะทุกคน ไม่มีระเบียง ระเบียงอยู่ชั้นกลาง อันนี้ก็คือแบบเป็นโคมไฟนะ สวยมากๆเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบห้อง อ๋อ ห้องดูทีวีอยู่นี่ เราลืม เราลืม แล้วก็จะไป ดูหลังต่อไปกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสวนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือยังไม่เสร็จดี อันนี้ก็คือยังไม่เสร็จเด้อ ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน แต่จริงๆอ่ะมันยาวเยอะกว่านี้อีกนะทุกคน แต่ขี้เกียจมาทำต่อนะทุกคน แต่ที่จริงมันมีน้ำพุอยู่ตรงนี้หายไปอีกแล้วอ่ะ ของหายเยอะมาก นี่จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ แล้วก็มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเดินไปมา ตรงนั้นก็จะทำเป็นคาเฟ่นะ แต่อันนี้ขี้เกียจทำ เออ ด้วยความที่ขี้เกียจมันครอบงำไง ทำให้เราแบบขี้เกียจทำ มีสวนดอกไม้ มีต้นต้นซากุระ มีโต๊ะนั่งอะไรต่างๆ นี่หืม เหมือนแบบสวนสาธารณะเลยนะคะทุกคน ไปดูหลังต่อไปกันเลย หลังต่อไปนะคะทุกคน อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเรารีวิวไปยัง แต่เราก็จะรีวิว อันนี้ก็คืออันสุดท้ายที่เราจะรีวิว เพราะว่าอันอื่นล่ะ เรารีวิวไปแล้วเว้ย ทุกคนก็ไปตามหาคลิป คลิปที่เราอะรีวิวทุกคนก็ทุกคนก็พยายามหาแล้วกัน นี่จะเป็นแบบทางเดิน เป็นแบบ เป็นร้านอาหารทะเลอ่ะ เออ มีต้นมะพงต้นมะพร้าวด้วย ดอกมงดอกไม้ เป็นโต๊ะนั่งนะคะทุกคน มันมีจักรยานด้วย แบบเอาจักรยานมาปั่นเล่น ตรงนี้ก็เข้ามาจะโต๊ะน้อยหน่อยนึงนะ ตรงนี้ก็คือโต๊ะริมนั่งตรงนี้แบบโต๊ะนั่งเนี่ย นี่เลยเนาะ แล้วก็จะแบบโต๊ะนั่งแบบสวยมากๆ มีกระถางต้นไม้ อืม แล้วก็จะมีแบบโต๊ะตรงนี้ มันจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะ แต่ถ้าใครกินไม่หมดก็จะถูกปรับเด้อ ถ้าใครไม่กินก็จะถูกปรับนะ นี่ก็จะเป็นแบบอะไรวะ เป็นคนขายของนะคะทุกคน คนขายของหรือไม่ได้ก็คนแบบเฝ้าบุฟเฟ่ต์อะไรประมาณนี้ แบบเฝ้าของอะไรประมาณนี้ แบบมีคนตักแอบไปกินที่บ้านอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วก็จะมีแบบโต๊ะนั่งแบบมีเบียร์ขาย มีไวน์ด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะอีกหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบรอบกองไฟอ่ะ แบบเหมือนเข้าค่ายลูกเสือนะคะทุกคน แต่แบบ แบบไว้นั่งตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นแบบพรมไว้นั่งแบบนั่งเล่นทราย นั่งอาบแดด ถ้าฝนตกก็รีบวิ่งเข้ามาในน้ำตรงนี้แล้วกัน อันอื่นก็คือเรารีวิวไปแล้ว แต่หลังต่อไปเราไม่แน่ใจนะว่าเรารีวิวไปยังจะเป็นบ้านไทยอะแก เป็นบ้านไทย เออไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ารีวิวไปยัง น่าจะรีวิวไปแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะรีวิวแล้วเนาะ อืม ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลานะคะทุกคน ใครอยากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ